อยากลองเลยต้องหามาชิม รสชาติก็โอเคอยู่นะ มีหลายรสชาติ กรอบ หวาน มัน แล้วแต่คนกินว่าจะชอบหรือไม่ แต่เราว่าก็โอเคนะ อยากรู้ต้องซื้อมาลองดู นี่จ้า